มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาลัย จักรพันธ์ อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังเสียชีวิตอย่างสงบ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกสาวของนายจักรพันธ์ยมจินดาโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า พ่อ นายจักรพันธ์ยมจินดาจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราช เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายุ เจ็ดสิบ ปี สำหรับประวัติของนายจักรพันธ์ยมจินดา เกิดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นผู้ประกาศข่าวซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก จากการทำงานกับฝ่ายข่าว สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเป็นอดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานโทรทัศน์และอดีตรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่รวมถึงรองประธานกรรมการคนที่สองของบริษัทอสมทจำกัดมหาชน นายจักรพันธ์เริ่มชีวิตการทำงานฝ่ายข่าว สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องเจ็ด จากการเป็นผู้สื่อข่าว และเป็นผู้บรรยายการแข่งขันกีฬาร่วมกับพิษณุนินกัดและเอกชัยนพจินดา จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งบรรณาธิการฝ่ายข่าว และเป็นที่รู้จักของผู้ชมข่าวโทรทัศน์จากการเป็นผู้ประกาศข่าวภาคค่ำช่องเจ็ดคู่กับศันสนีย์นาคพงศ์ ต่อมานายจักรพันธ์ลาออกจากช่องเจ็ดและลงสมัครเข้ารับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จังหวัดระยอง ในนามพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยเขาได้รับการเลือกเป็นสสด้วยคะแนน หนึ่งแสนเสียง รวมเป็นอันดับที่หนึ่งของจังหวัด และได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกกระทรวงมหาดไทย ในยุคที่พลตรีสนั่นขจรประสาทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นายจักรพันธ์เป็นผู้ประกาศข่าวอีกครั้งในช่วงสถานการณ์ประจำวันสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม จนถึงปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณจักรพันธ์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ